ก่อนนอนมาพูดคุยกันทักทายกันเด้อครับพี่น้อง เท่าที่เปียกสังเกต สองสามมื้อมานะครับ ที่เปียกเคยลงคลิปยาวไปคลิปหนึ่งที่ออกกำลังกายว่าแตกหรือบ่แตกยอดเส้นนะครับ ที่ว่ากินไข่แตกหรือบ่แตก เปียกก็ลองทำดูนะครับ มาลงคลิปยาวเด้อครับพี่น้อง ลงคลิปยาวได้ อ่า ตอนแรกๆเปียกเคยลงแค่คลิปเดียวสองคลิปนะครับ แต่ละมื้อ เปียกเลยมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มคลิปยาวขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกว่ายอดเซ็นเริ่มขึ้นแล้วครับ แสดงว่าถ้าเราลงคลิปยาวยอดเซ็นเราจะขึ้น ถ้าเราลงแต่ภาพนิ่ง กินแต่ไข่ต้มเด้อครับพี่น้อง ก็ลองสังเกตเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้การเข้าถึงของเปียกกะเข้าดีนะครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ สูงมาเรื่อยๆแล้วครับ การ การ การเข้าถึงนะครับ ก็ส่วนมากจะได้คลิป คลิปวิดีโอนะครับ ยอดเส้น ตอนนี้ แต่ว่าภาพนิ่งบ่ได้เลย ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ก่อนเนี่ยได้ดีดี แบบคล้ายๆสลับกันนะครับ แต่ก่อนนี่ภาพนิ่งได้ ข้อความได้ แต่พักหลังๆมาเดือนสองเดือนที่ผ่านมา ภาพนิ่งบ่ได้เลยครับ แต่ไปได้คลิปเรียวกับคลิปยาวครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลงคลิปยาวให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าจะได้มียอดเส้นขึ้นนะครับ เปียกกันเลยมาพูดคุยกับพี่น้องให้พี่น้องได้รับฟังนะครับว่าเราต้องตามระบบให้ทันนะครับ แต่ก่อนแม่นอยู่แต่ก่อนภาพนิ่งลงได้เงินหลายนะครับ ได้ยอดเส้นหลาย แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วครับ ให้พี่น้องไปเช็คหลังบ้าน เช็คในแดชบอร์ดด้วยครับ เบิ่งซุมื้อยิ่งดีครับ เปรียบเทียบกันเบิ่งว่าภาพนิ่ง คลิปเรียว ข้อความ ตัวใดที่ว่ายอดเส้นขึ้นดีนะครับ ถ้าตัวใดขึ้นดีพี่น้องก็ทำตัวนั้นเด้อครับ แต่สำหรับเปียกคลิปวิดีโอยาวมียอดเส้นขึ้นครับ สามารถเฮ็ดให้ไข่แตกได้ครับ แต่ก่อนคลิปยาวก็บ่แตก มีแต่ศูนย์ศูนย์ ภาพนิ่งก็ศูนย์ศูนย์นะครับ พอเปียกมาปรับเปลี่ยนเป็นคลิปยาว ลงมื้อละสามคลิปนะครับ ที่แรกหนึ่งคลิป พักหลังๆมาเห็นบ่เปียกจะลงเด้อสองนาทีกว่าสามนาทีสามนาทีกว่าเกือบสี่นะครับ แล้วมาเบิ่งยอดเหรียญยอดเซ็นขึ้นครับ แต่เปียกอะพยายามจะหาคลิปยาวลงนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ ลงคลิปยาวเยอะๆเด้อครับ พี่น้องเปียกก็จะลงคลิปยาวเยอะๆนะครับ มีเวลาว่างก็ค่อยมาทักทายกันเด้อครับ พี่น้องต่างคนต่างมีภาระเฮ็ดงานนะครับ ถ้ามีเวลาเราก็มายามแลงค่อยมาทักทายกันได้ลงคลิปไปก่อนนะครับ มีโอกาสเข้าห้องน้ำก็ไปจิ้มๆก็ได้ครับ <laughs> เว้าเล่นๆเด้อครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ลงคลิปยาวเด้อครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ